สวัสดีครับ บรรดา คณาจารย์ และสมาชิกวิชาชีพ เทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษา ผมศาสตราจารย์ดร.ชัยยงค์ พรหมวงศ์ นายกสมาคมเทคโนโลยีการศึกษาแห่งประเทศไทย วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่มีโอกาสได้ มา พูดคุยกับท่านคณาจารย์ และ นิสิตนักศึกษาและก็สมาชิกของวิชาชีพ เทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษาในโอกาสที่ ประชุมปรึกษาหารือกัน ในการที่จะนำข้อคิดความเห็น ไปใช้ในการ ทำแผนกลยุทธ์ทางด้าน เทคโนโลยีและสารสนเทศเพื่อการศึกษาของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาแห่งชาติหรือสภาการศึกษานะครับ กระผมเองมีความคิดเห็นอยู่ 2-3 ประการที่จะฝาก ท่านคณาจารย์และมวลมิตรสมาชิกไว้ ประการแรกก็คือจริงๆแล้วแผนที่ควรจะเป็นแผนระดับชาติเช่นนี้ ไม่ควรจะจำกัดเพียงแค่เทคโนโลยีและสารสนเทศ เพื่อการศึกษาเท่านั้นแต่ควรจะเป็นแผนการพัฒนาแผนกลยุทธ์หรือ แผนการ ใช้ เทคโนโลยีเพื่อการศึกษา เพราะฉะนั้นชื่อแผนนี้น่าจะสอดคล้องหรือตรงกันกับ หมวด 9 ของพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาตินะครับ ไม่ควรจะเจาะจงลงเพียงแค่แขนงสุดท้าย ของเทคโนโลยีเพื่อการศึกษาก็คือ ที่ว่าด้วยเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับนี่เป็น แนวคิดประการที่ 1 ที่อยากจะขอฝากให้พวกเราอภิปราย ประการที่ 2 ก็คือ เมื่อเราจะอภิปรายกันแล้วขอให้ยึดระบบ โดยอาจจะอิง SIPOF Model นะครับในการพิจารณา SIPOF Model ก็คือพิจารณา บริบทหรือ Setting คือตัว S ประการที่ 2 คือพิจารณาปัจจัยนำเข้า คือ Input หรือตัว I ประการที่ 3 คือพิจารณากระบวนการ ในการที่จะนำเทคโนโลยีเพื่อการศึกษานี้ไปใช้ก็คือ process หรือตัว P ประการที่ 4 ก็คือพิจารณาผลลัพธ์ ที่จะได้ ก็ได้แก่ output หรือ ตัว O นะครับประการสุดท้ายก็คือพิจารณาผลย้อนกลับคือ feedback หรือตัว F ก็เป็น SIPOF Model ข้อคิดที่ต้องเน้นองค์ประกอบของระบบทั้ง 5 ตัวก็คือเราจะได้ไปเสนอว่าในด้านบริบทนั้น เราควรจะคำนึงถึงบริบทใน 3 ระดับ คือระดับชาตินะครับก็ควรจะมีแผนการใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษาในระดับชาติ แล้วก็ระดับภูมิภาค จะเป็นภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคใต้ภาคกลาง แล้วระดับต่ำสุดก็คือระดับเขตพื้นที่การศึกษา จากเขตพื้นที่การศึกษานี้ ก็ควรจะเป็นระดับที่ 4 เมื่อกี้พูดถึง 3 ระดับก็คือระดับโรงเรียน หรือระดับสถาบันศึกษานะครับ ว่าควรจะมี การดำเนินการอย่างไรในเรื่องขนบธรรมเนียมประเพณีสภาพแวดล้อมที่เกี่ยวข้อง หลังจากนั้นเราก็ไปพิจารณา ประเด็นที่ 2 ก็คือปัจจัยนำเข้าหรือสิ่งที่จะต้องมี ในทั้ง 4 ระดับคือระดับชาติ ระดับภูมิภาค ระดับเขตพื้นที่การศึกษา และระดับโรงเรียน เพื่อจะดูว่า input หรือปัจจัยนำเข้าที่จำเป็นจะต้องมีอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนที่เราเรียก peopleware เรื่องของโครงสร้างพื้นฐานและอุปกรณ์ที่เป็น infrastructure หรือ hardware เรื่องของ เทคนิควิธีการต่างๆที่จะต้องมีก่อนก็คือคำว่าเทคโนโลยีเนี่ยก็คือ knowware หรืออะไรต่างพวกนี้ที่จะต้องเตรียมหาเตรียมมาเป็นปัจจัยนำเข้านะครับ และประเด็นที่ 3 ก็คือเรื่องของกระบวนการก็คือ process คงจะต้องมีการเน้นในเรื่องการที่เราจะต้องมีการออกแบบระบบ ในสิ่งที่เกี่ยวข้องออกแบบระบบการพัฒนาหลักสูตรที่เอื้อต่อการที่จะนำเอาเทคโนโลยีมาใช้ เช่น ในขณะนี้รัฐบาลมีนโยบายที่จะแจกคอมพิวเตอร์แผ่นหรือแท็บเล็ต เพื่อการศึกษาเราก็คงจะต้องมีการพัฒนาหลักสูตร มีระบบการพัฒนาการเรียนการสอนที่อิง คอมพิวเตอร์แผ่นที่เป็นแท็บเล็ต based approach ในลักษณะแบบนี้นะครับ ประการที่ 4 ก็มาดูเรื่องผลย้อนกลับก็ไปดูเรื่องของการประเมินครบวงจร ประเมิน ก่อนเรียนระหว่างเรียนหลังเรียนนะครับ ประเมินทั้ง input process output ประเมินทั้งบริบทนะครับ ประเมินทั้งผลดีที่เกิดขึ้น ประเมินถึงผลที่ ไม่คาดฝัน ประเมินผลเสีย ประเมินผลที่ เป็นผลพลอยได้ อันนี้ก็น่าจะต้องดู และสุดท้ายก็คือเรื่องการ พิจารณาผลย้อนกลับ feedback โดยไปเน้นที่ผลกระทบนะครับ ถ้าเผื่อเราพิจารณาอย่างนี้แล้ว บรรดาท่านคณาจารย์และสมาชิกของเทคโนโลยีการศึกษาก็จะได้ไม่หลงประเด็นครับ แสดงว่าข้อคิดความเห็นที่เราจะได้ โดยผ่านทีมงานของทางสมาคม ซึ่งมี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ประศักดิ์หอมสนิท รองศาสตราจารย์ ดร.ออนจรีณถั่วทุ่ง ที่มา ปรึกษาหารือหาความเห็นเพื่อจะนำไปใช้ในการพิจารณากันในเดือน2เดือนข้างหน้านี้ ก็จะไม่มีจุดโหว่นะครับคือไม่มีช่องว่าง เราจะได้มีโอกาสได้นำข้อคิดความเห็นไปถมเติมเต็มในทุกจุดนะครับ ผมเองก็ขอขอบคุณ ท่านทั้งหลายนะครับแล้วก็ขอประทานอภัยที่ไม่สามารถจะมาปรากฏตัวได้ ก็ส่งตัวแทนมาก็คืออยู่ในรูปของภาพทัศน์หรือวิดีทัศน์หรือวิดีโอที่ได้มาพูดคุยกันวันนี้นะครับก็ขอ อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตั้งแต่พระเจ้าองค์ประถม พระพุทธิปังกร พระพุทธโคดมพระเจ้าทั้งหลายรวมทั้งพระสยามเทวาธิราช เทพทั้งหลายตั้งแต่พระวิษณุ พระอิศวร พระพิฆเนศซึ่งพระพรหมพระอินทร์ซึ่งเป็นเทพของศาสนาพุทธของเถรวาทเรานี่นะครับ มาดลบันดาลให้พวกเราประสบความสำเร็จมีความสว่างคือปัญญาที่จะมองเห็นแทงตลอดว่าสิ่งที่จะเป็นประโยชน์ต่อพวกเราในอนาคตคืออะไร นะครับก็ขอขอบคุณที่ท่านให้เวลารับฟังรายการนี้นะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ